รู้ไหมว่า ทุกๆปัญหาของคุณ เกิดจากคุณไม่รู้สองสิ่ง ทุกๆปัญหานะอย่างเช่นปัญหาความรัก ปัญหาครอบครัวปัญหามีกิ๊กมีชู้รักสามเศร้า ปัญหาการหย่าร้าง สิ่งเหล่านี้เพราะโมเดล
เพราะมิติ
เพราะมิติเวลาที่มาหาคุณ ทำไม วันนั้น คุณมีความรักมาก วันไหนวันนั้น คุณแฮปปี้มากทำไมวันนี้ คุณจะเกิด มีคนนู้นมีคนนี้หึงระแวงเข้าใจผิดทะเลาะกันบ่อยๆพูดยังไงไม่เข้าใจ ทำให้คนเป็นโรคจิตโรคประสาทมากมาย คุณเป็นคนหนึ่ง 89% ในจำนวน7ครัว มีปัญหาจริงๆถึง5ครอบครัวปัญหา การหย่าร้างปัญหาทะเลาะกันปัญหามีกิ๊กมีชู้รักสามเศร้าเพราะอะไร เพราะคุณไม่รู้โมเดล ในจำนวน7ครอบครัวมีครอบครัวที่ไม่มีปัญหาน้อยสุดก็มี2ครอบครัว นอกนั้น5ครอบครัวปัญหาเยอะแยะไป เพราะสิ่งเหล่านี้เราไม่รู้มิติเวลาเราไม่รู้มิติเราไม่รู้โมเดล ยิ่งโมเดลไม่สัมพันธ์กฎเกณฑ์ไม่สัมพันธ์ อะไรจะเกิดขึ้นกับตัวคุณ อย่าปล่อยให้ สิ่งเหล่านี้ เกิดขึ้นแล้วโอกาสชีวิตคุณจะพัง อย่าปล่อยให้ ปัญหาเหล่านี้โดยที่เราไม่รู้เราจะถามว่าทำไมทำไม ทำไมจึงเป็นอย่างนี้นี้มาแล้วครับเครื่องมือช่วยแก้ปัญหา
วันทำไมเป็น
ช่วยนำคุณให้รู้ว่ามิติตรงนี้ เป็นมิติ fake news หรือเป็นมิติ true หรือเป็นมิติความจริงของคุณ คุณเชื่อได้ไหมคำพูด การกระทำสิ่งที่ได้มาวันนี้จะไม่เป็นโทษอีกต่อไป เหมือนบางคน ได้อำนาจแต่ไม่มีแผ่นดินอยู่ จึงสิ่งเหล่านี้ บางคนได้มาแต่มีปัญหามากมายตามมา บางคนถึงก็ได้เงินได้ทองได้ทรัพย์สินมาแต่ เป็นโรคตาย สิ่งเหล่านี้ ใครรู้ โมเดลมิติเวลาเท่านั้นถ้าคุณรู้โมเดลมิติเวลาสิ่งเหล่านี้จะไม่บังเกิดขึ้นกับเราวันนี้เรามีเครื่องมือแพลตฟอร์มยุค 5G โดยการเรียน รู้กฎโมเดลและกฎมิติเวลา ให้คุณก้าวพ้น ปัญหาทุกๆปัญหาคุณอย่ารอช้า ปัญหาคุณจะพัง ถ้าเรารู้ก่อนปัญหาก็จะ แก้ได้ และก็ ปัญหาที่จะเกิดขึ้นความเสียหายก็จะเกิดขึ้นน้อย สนใจปรึกษาทักมาได้ครับ ที่ไลน์ส่วนตัวก็ได้ เพื่อจะรู้รายละเอียดเบื้องลึกว่าปัญหาคือตรงไหน เราสามารถ จะช่วยคุณได้ในจุดนี้ เพราะ Pojacademy เป็นผู้เชี่ยวชาญการใช้กฎโมเดล และกฎมิติเวลามาเป็นเวลา 20 กว่าปีครับ สวัสดีครับ